เลยค่ะ
โห เหนื่อยมากเลย เดินไม่ไหว <laughs> ได้อยู่ไม่กี่จุด โอ้นี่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 อันนี้อันนี้เป็นโซนกวางนะคะ มีโอ้มีแบบหลายตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวส่องให้ดูนะคะ หันหน้ามาหน่อยลูก ได้นะ ได้นะอ่ะได้ได้ได้ <laughs> เออ เออ นู่นนะคะ
ค่ะ
อืม อันนี้อันนู่นอะไรน่ะวัวเหรออะไรน่ะ นี่เขาเรียกเขาเรียกกวางดาวนะคะ อันนู้นน่าจะเป็นวัวเนาะ ใช่ไหมหรืออะไร
ต้องเป็นวัวแน่ๆเลย
วัวไม่ใช่มั้ง
อะไรอะคะ
ไม่ใช่วัวหรอก ละมั่งมะ อะไรพวกนั้นน่ะ
ละมุนละมั่งนู่น
เออเออใครเขาจะวัวมาไว้อ่ะ <laughs> เออ
ไปดูชื่อข้างหน้าเอา
อืม เออดูตัวนี้อันนี้อยู่กันเยอะเลยนะคะ ดูจะไม่เหงาเนาะ โอ้ตรงนู้นก็มีนะ ตัวดำๆนู่นแน่ โอ้ตัวละไอ้นี้อันนี้กวางดาวน่ารักค่ะ น่ารักเนาะ
เป็นใหญ่เลย
จริงๆถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีจุดนี้มันก็จะคล้ายๆพวกจิงโจ้อะไรพวกนั้นเนาะ เออโอ้นู่นไงอันนั้นไม่ใช่จิงโจ้จะจะเรียกว่าอะไรนะกระจงเหรอ เออนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหม ที่มันไม่มี ที่มันไม่มีจุดอะเออสีน้ำตาลน้ำตาล
ตัวเล็กๆนู่นคะ
ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็น
อ่า
แหล่งสวนสัตว์ที่
อุ้ยนู่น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 
ที่ใหญ่เนาะโอ้โอ้ตัวอะไรน่ะสีขาวๆน่ะโอ้น่ารักอ่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เอ๊ะสงสัยเราต้องไปถ่ายตรงปูนแน่เลย
สีขาวสีขาว แพะแพะแพะไม่ใช่แพะอย่างมู่ <laughs> อ๋อ
ไปดูตรงปูนเอา
งดงามค่ะงดงาม
ไปดูตรงปูน ไปดูตรงปูน
โอ้สวยนะคะ สวยนะคะโอ้โห อืมสิเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เออ ค่ะ อืม นี่แบบว่า คุณปัทมาแก เดินไม่ไหวค่ะ <laughs> รออยู่ตรงนู้น วันนี้ก็มากับคุณพลอยชมพูนะคะ แต่เธอเธอเธอหาว่าเราช้า โอ้ นี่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 จ้าเอจ้าเอ จ้าเอ หลับตาพริ้มหลับตาพริ้ม อ่ะ คุณพลอย